หลอกให้ได้หลอกให้ได้หลอกให้ได้ ยังมีเวลายังมีเวลา อ้าวโน่กูล
กูนี่แหละกูตีสุดใน
อ่ะเริ่ม กล้ากล้าเลี้ยงกล้าเลี้ยงกล้าเลี้ยง เร็วยังได้ยังได้อยู่ อ่าเรียบร้อยพอ อ่ะคู่ต่อไปคู่อ่ะ เริ่ม ดีดีดีดึงไว้เออดึงดึงดีดึงดึงแล้วก็ชากดึงแล้วก็ชาก ดึงแล้วก็ชากเออ กล้านะกล้านะกล้าเลี้ยงนะ ไอ้คุณมาขายาวเว้ย เออตั้งใจเออหลอกได้หลอกยิงได้ยิง อย่าหลอกมากไปอย่าหลายจังหวะไปเออยิงได้ยิงห้ามดึงไอ้กุลกุลฟาวกุลฟาว กุลฟาวกุลฟาวกุลฟาว กุลฟาว